วัสดีทุกคนครับ เมนูนี้เราจะมาทำ อาหารสไตล์แบบเพชรบุรีครับ ก็คือพร่าเนื้อ นี่ครับพร่าเนื้อ พร่าเนื้อก็คือเอาเนื้อเนี่ยครับ เอาเนื้อเนี่ยมาหั่น มาหั่นเป็นชิ้น เหมือนเหมือนเหมือนเราเหมือนเราแกงเนื้อครับ นี่หั่นไป หั่นไปฮะ หั่นไปฮะ เหมือนเราแกงเนื้อกันเลยนะครับ เราต้องหั่นเนื้อก่อนนะฮะ อืม นี่ ถามว่าเมนูนี้สุกไหม ไม่สุกครับ เป็นเมนูกินดิบนะฮะ อันผ้าเนื้อเนี่ย อ่า ผมไปต่างจังหวัด เราจะเห็นแค่ซอยจุ แต่อันนี้คือ เพชรบุรี ถ้ามีงานบวชพวกเนี้ย แล้วก็มีการกินวัวกันเนี่ย เขาก็จะทำเมนูเนี่ยเป็นเมนูยอดฮิตของคนเพชรบุรี เขาเรียกว่าผ้าเนื้อ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะฮะ วิธีการทำ จนถึงการกินได้เลย แนม กินเนื้อไหมครับ
ไม่เป็น
กินเป็นไหม ไม่เป็นครับ ไม่เป็น <laughs> ไม่เป็นอีกแล้วฮะ เขากินไม่เป็นนะครับ นะ วิธีการคือหั่นเนื้อ ก็ชิ้นเท่าเท่ากับแกงเนื้อนะครับ ไม่ต้องใหญ่มาก ไม่ต้องเล็กมาก ชิ้นพอดีพอดี นี่ครับได้แล้ว หลังจากเราแน่นเสร็จปั๊บโยบีบมะนาวดิอ่ะไม่ผ่าไม่บีบ เราก็ต้องบีบมะนาวครับบีบมะนาว เอาเม็ดออกกันเลยโยแกะเม็ดออกแล้วบีบเลย บีบมะนาวไป ใส่ในเนื้อเลย บีบไปเลยบีบไปเลย เมนูนี้บอกแล้วว่าแซ่บแซ่บ แซ่บแน่นอน แซ่บแน่นอน ใช้มะนาวค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับทุกคน แค่มะนาวก็แซ่บแล้วครับ ตอนนี้เนมอึกอักอึกอักใหญ่แล้วหิวแล้วเนม เนมกินเนื้อไหมครับ
ไม่กิน
ไม่กินนะครับ อามกินเนื้อไหมครับ
กินได้หมดครับ
กินหมดครับคนนี้กินทุกอย่างฮะ โยไม่เอาเม็ดนะ แต่เนื้อลงไปไม่ไม่เป็นไรยังไม่เอาเม็ดอย่างเดียว น่าจะพอแล้ว บีบมะนาวไปเรื่อยฮะแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ใส่น้ำปลาไปเลยพอแล้ว อืม บีบมะนาวช่วย เนื้อเห็นไหมว่าเนื้อพอมันโดนน้ำมะนาวมันเริ่มซีดแล้วครับทุกคนแต่มันไม่ได้สุกนะฮะบอกก่อนนะมันไม่ได้สุกนะครับ เดี๋ยวจะถามว่าเฮ้ยมะนาวเนี่ยมันทำให้เนื้อสุกได้ไหมไม่ได้ครับ เพียงแต่มันเป็นกรดมันแล้วมันก็มันก็ไปกัดเนื้อนะให้ซีดนะฮะ เห็นไหมมันเริ่มซีดแล้วครับ นี่ฮะนี่ฮะ
อืมใส่เยอะขนาดนี้เลย
หลังจากนั้นนะฮะ เราก็ต้องใส่ถุงมือแล้วครับทีนี้ เราก็จะต้องขยำฮะ
พี่โนครับน้องเนมก็เริ่มกลืนน้ำลายไหลเอือกแล้วครับ น้องเนมก็ไม่กินเนื้อครับ
<laughs> เนมกินเนื้อไหมครับ
ไม่กิน
ไม่กินนะครับ เนมก็ยืนยัน หมื่นคำล้านคำว่าไม่กินเนื้อนะครับ
แต่กลืนน้ำลายไหลเอือกแล้วครับ
เนมไม่กินเนื้อเนมเนมเป็นคนไม่กินเนื้อใช่ไหมลูก
ครับ
<laughs>
กินเนื้อไหม
ไม่กิน
กินเนื้อกินเนื้อไหม
ไม่เอา
กินเนื้อไหม
ไม่กิน
โอเค
เนมไม่กินเนื้อนะครับ อย่าบังคับกันนะฮะ เนมบอกไม่กินเนื้อนะครับ นี่ หลังจากที่ว่า อันนี้เสร็จนะฮะ เราก็ต้องมา ขยำครับ เอามือขยำครับ ใส่ถุงมือก่อน ขยำฮะ ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้ากันนะครับ ให้ เนื้อตัวเนี้ย มันเข้าถึงน้ำมะนาวกับน้ำปลาที่ที่เราใส่ไปสักครู่เนี้ย แล้วก็ฟันไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมฟันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องกลัวขี้มือนะครับ เพราะว่าเราใส่ถุงมือนะครับ โยเคยเคยเคยเห็นไหม
เคยอยู่
งานบวชนะนะ
แต่พี่แกง
เออนี่ฮะ
ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวย่าลองกินดู
ไม่เคยโอ้โห
เอ้ยลองลองลองเดี๋ยวแกจะติดใจ
มันติด ไม่เอาหรอก
ไม่ได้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 
มันติดไม่เอา
นี่ฮะ เห็นไหมว่าเนื้อมันเริ่มซีดแล้วครับ เริ่มซีดหมดแล้ว จำไปเรื่อย ถามว่าพยาธิตายไหม ตอบคำเทียวว่า ไม่ตายครับ เพราะมันไม่สุกนะครับ บอกก่อนนะครับ เพียงแต่มะนาวอ่ะ มันไปกัด อืม
ผมที่อยาก
ถังขยะเนี่ยมันถุง
อืม เห็นไหมฮะ เนื้อเริ่มซีด เนื้อเริ่มซีด นี่ ขยำไปเรื่อยๆ อืม น่าจะใช้ได้แล้ว นี่ มีแตกนี่หว่า นี่ ดู เอาน้ำเทใส่นี่ มา เห็นไหมพอมันซีดปั๊บ เราก็เอาน้ำเทใส่เลยครับ ไม่เอาแล้ว เราไม่ เราไม่ต้องการแล้ว ฟันให้ ให้มัน สกเลย ฟันน้ำมะนาวกับน้ำปลาที่เราใส่ไปให้มันสกเลย ฟันอีก เห็นไหม ตัวเนี้ย ซีดหมดแล้วครับ ซีดหมดแล้ว อืม อืม ดังจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บฮะ ยัง มัน เห็นไหม ปรากฏว่าตอนนี้ ซีดหมดแล้วครับ ขยำให้มันซีดไป ถามว่าอร่อยตรงไหนก็อร่อยตรงขี้มือนะฮะ <laughs> เนี่ย หลังจากนั้นนะครับเอาพริกแกงมา เรา
No no no
นู้นอยู่ตรง
เราก็ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่เครื่องปรุงนิดหนึ่งฮะนี่เครื่องปรุงแค่นี้พอ ใส่มากเดี๋ยวเค็ม ขยำ แล้วก็ใส่พริกแกงฮะพริกแกงเผ็ดนะครับ พริกแกงเผ็ดเนี่ยอย่าใส่เยอะ ใส่เยอะเผ็ดแดกไม่ได้ฮะ แล้วก็ขยำ ให้เข้ากัน
แล้วย่าตักข้าวมาแล้วเหรอ
เออ
อ๋อ
<laughs> นี่นะฮะ อีกนิดนึง อโยปิดเดี๋ยวไว้แกงมื้อเย็น นี่นะฮะ อืม ดูนะครับทุกคน พร่าเนื้อ นี่มันเข้ากันแล้วพริกแกงเผ็ดนะฮะใช้พริกแกงเผ็ดนะครับทุกคน หลังจากนั้นนะครับเนี่ยมันเริ่มใช้ได้แล้ว เราก็ใส่ ต้นหอมหน่อย เพิ่มรสชาติอาหาร ดูเอาเตรียมช้อนขยำขยำไปเลย เดี๋ยวใส่นิดนึง น้อยไปน้อยไป ต้นหอมนี่เอาเอาเอาไว้แก้มนะเอาเอาไว้แก้ม
ไปไหน
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิยังยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ย่าไปไหนมาเนี่ยมาเนี่ย
ไม่เอาดี
ย่าย่า ย่าเดี๋ยวก่อน ไปเปิดร้านกาแฟไปเอาน้ำน้ำมนต์ดองมาโหลหนึ่งเออต้องกินกับน้ำมนต์ดอง อ่ะ
นี่มีอะ
ดอง
ไหนน้ำมนต์ดอง
น้ำมนต์ดองน้ำมนต์ดอง
อันนั้นดองอันนั้นดอง
ไป
อะไรอะไรน้ำมนต์ดอง
ในโหลอ่ะ
ยาดองแค่นั้น
เออขวดไหนอ่ะ
คนไหนก็ได้มาเนี่ยในร้านกาแฟ
เดี๋ยวมันต้องขวดเลยเหรอ
ก็มากระปุกนึงอะ เร็ว
กุญแจไม่อยากกุญแจที่
ที่พี่แบม
ของฟ้า
ที่พี่แบมมี
เอาไปเก็บแล้วไม่เหรอตรงนี้ ใส่อีกใส่อีกใส่แล้วก็ใส่ผักชีหน่อย นี่ครับพร่าพร่าเขาเรียกว่าพร่า พร่าเนื้อ นิยมใช้เนื้อวัวนะครับไม่ใช้เนื้อหมูนะฮะ ไหนลองลองยกลอง ลองดูเป็นไงรสชาติเป็นไง เป็นไงเป็นไง ช้อนช้อนนะช้อนไหนหมดแล้วเป็นไง ขาดแล้วนะ
ครับ
อืมอร่อยนี่แหละ อืม เอา อืมอร่อย
เฮ้ยนี่ ไม่กินเนื้อ อ๋อนี่ตับ โอเค
อร่อยอร่อย อร่อยน้ำแมวอ่ะ อืมอร่อยมากครับทุกคน ตอนนี้เอามือจับถึงจะอร่อย
ไม่กินเนื้อ
อ่ะเออเนมครับเนมแป๊บหนึ่ง เนมกินเนื้อไหมครับ
กินไหม
ไม่กินกินไม่กินหรือไม่กิน
ไม่กิน
ทำไมทำไมถึงไม่กินเนื้อ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบโอเคครับกินเลยครับเนม
กินหน้าเนี่ย
โยโยดิ พร่าเนื้อครับทุกคน ผมจะกินที่เพราะที่พอมีงาน บุญที่เพชรบุรีเนี่ยเขาชอบทำเมนูนี้กันมากเลย แต่นิยมใช้เนื้อวัวนะครับเนื้อหมูไม่เขาไม่นิยม
ไม่กินเนื้อ
กินกับผักชีต้นหอมแซ่บ แซ่บ แซ่บ เนมครับ กินเนื้อไหมครับ ไม่กินเนื้อครับ อ้ามกินกับผัก โอ้โห แซ่บบอกคำเดียวว่าแซ่บ แซ่บไหม
แซ่บบ่
ฮะ
สมอง
แซ่บบ่
แซ่บบอก รอดิ แซ่บ อืม อืม เว้ยมึงมาแล้ว
อืม
เนื้อหมูฝรั่ง
จังเนี่ยเอาไหม แก้วมา ลูกแก้ว เอาย่าคำเดียว
ไม่เอาไม่เคยกินไม่เอาไม่เอาใจหมอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ชิ้นเดียว เฮ้ยเร็ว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  เฮ้ยเพื่อเพื่อเพื่อยอดวิวเร็ว
ไม่เอา
กินนิดเดียว อ่ะ
ไม่เคยกิน
แกลองแกลองดู
ไม่เอาหรอกดิบๆไม่เอา
อันนี้มันมันเร็ว
ไม่เอา
แกจะโดนจับนะ
อะไรแล้วอาจารย์หมอไม่เอา
อ่ะ อ่ะแกจะโดนโดนจับยัดปากหรือว่าไง เร็ว
ไม่เคยกินดิบๆ
แกลองดูก่อน วันนั้นก็เลือดตาทิ้งแล้วเร็วโยมจับยาย่ามา
ไม่เลือดต้านะเลือดต้าโอ้โหนี่อะไรไม่รู้น่ะ
ลอง
เดี๋ยวก่อน
ไอโยไม่ต้องเลย
ไปกินก่อน
อ่ะคำเดียว ดูเลยฮะเร็วเร็ว
โอ้ยไม่เคยกิน
เร็วเร็วดิ คำเดียว
อืม
คำเดียว
มันดิบเนี่ย
ผักแก้มนี่มันเด็ดที่ไหนวะ
เนี่ยมันดิบ
เนี่ย
อืม
เร็วเลยเร็วเอาลอง
มันเป็นไงลูก
เผ็ดครับ
ไอ้นี่ก็แหม
เร็วเร็วเร็ว
สารเสริญนี่จริงๆ
หันหน้ามาทางนี้
เออดูเนี่ย
เอาสิ
เลือดตรงเลือดตากับมันยังพอโอหน่อยไอ้นี่มันโหมันสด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 เลยเนี่ย
เลือดตั้งมันก็ดิบนะ
ไม่รู้อ่ะ
มันก็เหมือนกันอ่ะ
เหมือนนี่ก็จ้องจังเลยอ่ะ จอดีจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอกันนะคุณอนุวัฒน์เดี๋ยวเราเจอกันคุณอนุวัฒน์เดี๋ยวก่อน
ยกแก้ว เร็ว
อืม
มองกล้องมองกล้อง
เฮ้ย
หันมาทางนี้
เลือดตั้งก็เป็นอย่างนี้อ่ะ
เดี๋ยว
ยอ
เดี๋ยวสิ
เหรอ
อืม
อืมอืมอืมเอาเต้าหู้มา
เนื้อ
อืม
อร่อยนะ เออ
ก่อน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 
อร่อยไหม
ไม่รู้
อร่อยไหม
เลือดตา
เปล่าเปล่า ไอ้ย่าอร่อยไหม
นะ
แหมติดใจแล้วดิ เนี่ย
แม่เงียบเงียบแม่
เป็นไง
ไม่เว้ย
เงียบ
อร่อยไหม
เลือดตาก็เป็นอย่างนี้อ่ะนะ
อืมลองดิอร่อยผักกินกับผัก
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม
เออ
เราลองกันดู
นั่นแหละ
แน่แน่แน่
อ่ะ ลอง
ไม่เคยกินอ่ะ
อร่อย
แล้วเป็นไงบอกก่อน
แบบเออ
อันนี้อร่อย
รสชาติเป็นไง
อืมมันนุ่ม
มันไม่มันไม่เหม็นคาวเพราะมันหอมเครื่องเทศ
ไม่มีไม่ไม่กิน ไม่กิน
อืม เอา เนม กินเนื้อไหมลูก
อืม
ไม่กิน
มันกินผัก
ไม่กินเนื้อ โอเค เราแล้วเย็นถ่ายคลิป